สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาติดตามข่าวสารรอบรู้อาเซียนไปกับอาเซียน สี่จุดศูนย์ นะคะเจอกันทุกวันจันทร์บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงแบบนี้ค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าของโครงการศึกษาคลองไทยเพราะว่าเกือบจะหนึ่งปีเต็มแล้วนะคะเราก็เห็นความคืบหน้ามาพอสมควรทีนี้เราจะมาดูกันว่าเอ๊ะทำไมต้องมีคลองไทยแล้วถ้ามีจริงๆเนี่ยเรื่องของการขุดความลึกหลักควรจะเป็นเท่าไหร่แล้วกลุ่มลูกค้าที่จะเข้ามาใช้มีใครบ้างมีความเห็นจากหลากหลายฝ่ายที่น่าสนใจนะคะเบรกหนึ่งนี้คุยกับบก.เหน่งของเราเช่นเคยคุณสุกัญญาชัยภาสีค่ะพี่เหน่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นคุณผู้ชมคะพูดถึงแต่ละฝ่ายที่มีความสนใจเนาะอยากจะเข้ามาร่วมลงทุนในคลองไทยนะคะก่อนหน้านี้พูดถึงจีนไปแล้วแต่จะบอกว่าไม่ได้มีแค่จีนนะคะมีทั้งอินเดียสหรัฐแล้วก็ออสเตรเลียด้วยเหมือนกันค่ะนอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มในฝั่งตรงข้ามกับจีนก็คือกลุ่มควอดนะคะคือเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยสนใจที่จะมาร่วมศึกษาแล้วมองไกลไปกว่านั้นคืออาจจะไม่ได้แค่ร่วมศึกษาแต่อาจจะร่วมลงทุนซะด้วยซ้ำเขาก็จะเอาพวกเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยนะคะแล้วก็มีเรื่องขององค์ความรู้การเงินต่างๆแต่ว่าอีกฟากหนึ่งก็คือในฝั่งของจีนมันก็เกิดคำถามว่าทำไมจีนถึงอยากมาร่วมลงทุนณวันนี้เส้นทางการขนส่งของเขาพี่เหน่งไอช่องแคบมะละกาอยู่มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอยู่คะ
อืม อืม ใช่ อืม ใช่ คือโครงการคลองไทยเนี่ยศึกษามาเบื้องต้นนะหนึ่งปีแล้ว ความจริงมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีประโยชน์นะ
ค่ะ
มันมีประโยชน์เยอะแยะเลย ข้อดีข้อเสียมันมีให้เห็น แต่ว่ามันไม่พัฒนาไปถึงไหนสักทีนะโครงการการศึกษาเนี่ยเราก็อยากรู้ว่ามันจะสรุปไปแบบไหนนะ
อืม ค่ะ
แต่นี้มันก็มีความขัดแย้งไงระหว่างมีกลุ่มนึงก็บอกว่าจีนได้ประโยชน์ กลุ่มนึงก็บอกว่าสหรัฐเข้ามาต้านผลประโยชน์นี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ที่แน่ๆคือเขาบอกว่าเส้นทางของมะละกาเนี่ย ช่องแคบมะละกาเนี่ยมันเป็นเส้นทางการค้าสำคัญของจีน เพราะว่าสินค้าที่เข้าและออกของมะละกาเนี่ยประมาณ
อือฮึ ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจีนใช้เส้นทางนี้ทั้งเข้าและออกนะ แล้วมันก็ทำให้ไอ้ตรงเนี้ยมันมีภาวะไอ้นี่ด้วยตื้นเขิน คือดินดินตรงนั้นร่องน้ำมันตื้นเขินเพราะว่ามันอยู่แค่นั้นแหละ
อืมคือหมายถึงร่องน้ำเหรอคะ
ยี่สิบ เมตร ตอนนี้เรือทุกวันนี้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะแบบว่าจะต้องมาใช้เส้นทางนี้ต้องไปอ้อม ซึ่งซึ่งจีนเขาก็ไม่ชอบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่า เมื่อมันมีปัญหาตรงนี้การมาธิการเขาก็ศึกษาดูแล้ว จีนก็อยากได้สหรัฐก็อยากได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลไทยแหละ
ค่ะ
จะต้อง balance ผลประโยชน์ของทั้งสองฝั่งเนี่ยให้ได้ คืออย่าให้ใครได้มากเกินไปโครงการนี้มันจะได้เกิดขึ้นมาอย่างไม่มีปัญหา
อืม
ซึ่งเรามีเสียงของสสสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องที่เขาศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ
ค่ะ
ผมคาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยครับศูนย์กลางของภาคใต้ของประเทศไทยเราในแนวคลองนั้นเนี่ยจะต้องเป็นเหมือนกับประเทศสิงคโปร์เป็นเมืองใหม่เป็นเมืองหลวงของโลกที่จะต้องกำหนดในเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนตลาดหุ้น และโครงการโลจิสติกระดับโลกทั้งหมด มีโจทย์ปัญหาอย่างเดียวให้กับรัฐบาลในภายภาคหน้าว่า ท่านจะเป็นรัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์มีความสามารถว่าท่านจะบริหารจัดการอย่างไรให้สองขั้วมหาอำนาจโลกมาลงทุนในพื้นที่ตรงนี้โดยการ balance อำนาจและไม่ใช้สนรไม่ใช้สมรภูมิพื้นที่คลองไทยเป็นสมรภูมิสมรภูมิสงคราม แต่กลายเป็นสมรภูมิในเรื่องของการเศรษฐกิจการเงินการค้าโลก
โอ้โห พี่เหน่งเมื่อสักครู่ได้ยินมีโจทย์เดียวของรัฐบาลแต่เป็นโจทย์ใหญ่ด้วยนะใหญ่มากนะคะ
ใหญ่มาก
แต่มันก็จะมีคำถามอีกหละคุณผู้ชมว่าทำไมถึงต้องมีคลองไทย
อืม
คือถ้าไปดูนะคะ ช่องแคบมะละกาณปัจจุบันนี้คือมีความหนาแน่นของเรือที่เข้าไปใช้เนี่ยเยอะค่ะ แล้วเขาก็มีการคาดการณ์ถึงเรือที่จะมาใช้นะคะ จากหลากหลายซอสเนอะ
อืม
บางแห่งเช่นธนาคารโลกเนี่ยเขามองว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า เรือจะผ่าน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย ลำตัวเลขก็จะใกล้เคียงกับสถาบันทางทะเลเนาะบอกว่าปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีเรือผ่านแสนสองเหมือนกัน แต่บางที่ของญี่ปุ่นก็บอกแสนสี่คือดูตัวเลขแล้วเนี่ยยังไงมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องหาเส้นทางเดินเรือใหม่ไหมพี่เน่ง
อืม อืม ใช่คือตัวเลขการเดินเรือเนี่ยนะตอนนี้ปัจจุบันนี้ประมาณแสนต้นๆแต่ที่เขาบอกคาดการณ์เนี่ยเพราะว่าเขาคาดการณ์จากปริมาณการค้า
ค่ะ
ซึ่งมันออกมาจากทางจีนทางอาเซียนเยอะเพราะฉะนั้นมันต้องหนาแน่นกว่านี้อีกแน่นอนและตอนนี้เนี่ยนะผลสรุปเขาบอกว่าเรือตรงนั้นอ่ะอย่างที่บอกอ่ะมันกินน้ำลึกได้แค่ยี่สิบเพราะเขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยนะพยายามจะขุดลอก
ค่ะ ค่ะ
สิงคโปร์พยายามจะขุดลอกให้ลึกกว่านั้นอินโดนีเซียไม่ยอมเพราะตรงนั้นเป็นหินดินดานเขาบอกถ้าขุดปุ๊บเนี่ยมันืจะกระทบสิ่งแวดล้อมของฝั่งเขาเขาเลยไม่ยอม
อ ม ค่ะ
แต่ตอนนี้มันมีเรือเขาเรียกว่า very large crude carrier นะคือ วี แอล ซี ซี เนี่ยเป็นพวกเรือน้ำมันที่มันทั้งหนักทั้งใหญ่เนี่ยมันลึกมันลากใต้ท้องทะเลจีนเขาใช้น้ำมันเยอะเข้าเข้าออกออกตรงนั้นเยอะเขาบอกว่ามันไม่ไหวนะไปไปอ้อมไกลมันก็เสียเวลาเสียค่าขนส่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่บริษัทขนส่งหรือประเทศที่มีการค้ามากๆจะต้องหาเส้นทางสำรองถูกไหมแหมเราจะวิ่งเส้นทางนี้ทุกวันมันเสี่ยงเราต้องหาเส้นทางสำรองแล้วก็ต้องหาเส้นทางที่มันประหยัดแล้วก็ได้กำไรมากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้มันถึงเป็นโอกาสไงว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราเนี่ยควรจะมีเส้นทางนี้ไหมนะซึ่งคุณวีรวัฒน์แก้วนบซึ่งเป็นวิศวกรเนี่ยเขาก็ศึกษาเรื่องนี้แล้วเขาก็อยากจะบอกว่าจะลึกเท่าไหร่เพื่อรองรับอนาคตของเรือลำใหญ่เนี่ยต้องไปดูว่าจะลึกเท่าไหร่ดี
อือฮึ ค่ะ เดี๋ยวลองไปฟังกันค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงบริเวณนี้ครับเราก็ต้องมาดูว่าลูกค้าที่จะมาใช้เนี่ยจะเป็นกลุ่มไหน หรืออย่างเรือน้ำมันเนี่ยเรือน้ำมันที่ผ่านช่องแคบมาลากาเนี่ยเป็นเรือน้ำมันที่ตะวันออกกลางเข้าจีน วันวันหนึ่งก็ สิบหก ล้านบาร์เรลเนี่ยและเรือที่ขนเนี่ยครับมันเรือขนาดแสน deadweight ton up ขึ้นหมด คือกำลังพูดถึงเรือที่ขนาดกว้างอย่างน้อยก็ หกสิบ เมตรขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องกว้างหน่อยหนึ่ง สี่สิบ สี่ร้อย เมตร และถ้าเกิดช่องมันไม่กว้างพอเนี่ย speed ของเรือที่วิ่งเนี่ยมันก็มันก็จำกัดใช่ไหมครับ ถ้าความลึกมันไม่มีช่องแบบ clearance เผื่อข้างล่างมากพอเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในการวิ่งมันก็มันจะไม่ smooth ซะทีเดียว เพราะความลึกเนี่ยมันมีผลต่อการขุดและงบประมาณและค่าดูแลคลองแน่นอน ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าความลึกเนี่ยคุณลึกอยู่ ยี่สิบห้า เมตร มันก็จะไม่เดือดร้อนเรื่องของน้ำในดินก็คือน้ำบาดาล อย่างน้ำบาดาลในโซนของพื้นที่ภาคใต้แนว เก้า เอ เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสักสามสิบ เมตร แต่ถ้าคุณลึก สามสิบ เมตรปุ๊บคราวนี้มันก็จะถึงชั้นน้ำบาดาลแล้วผลกระทบมันก็จะมีเติมเข้ามาอีก ซึ่งอันนี้ก็ต้องมา bargaining กันคือต้องมา trade off ว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันนะครับ
นี่ฟังดูแล้วจะเห็นเลยว่าความลึกอันนี้ถือว่าสำคัญเนาะ
อืม สำคัญ
นะคะ คือต้องไปดูในรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมคุณผู้ชม แต่ว่าเราก็พอจะเห็นคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราทำจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่เราจะดึงมาได้ก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นเรือขนาดใหญ่
อืม
แต่ว่าจังหวะเวลานี้เนี่ยก็คือเห็นว่าคณะทำงานเนาะรวมถึงเครือข่ายพันธมิตรต่างๆก็ยังคงเดินหน้าในการศึกษาอยู่
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกเดี๋ยวสิ้นปีจะมีการสรุปผลการศึกษาหนึ่งปี เดี๋ยวน่าจะได้เห็นความคืบหน้าต่างๆเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าจังหวะนี้คุณผู้ชมมีบริษัทต่างชาติค่ะ โดยเฉพาะจากจีนเนี่ยเขามาลงนาม เอ็ม โอ ยู กับบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกว่าลงนามเพื่อการศึกษา
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตประเด็นนี้กัน แต่ว่าเบรกหนึ่งนี้ขอบพระคุณบก.หนึ่งก่อนค่ะ พี่หนึ่งขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โดยล่าสุดมีบริษัทต่างชาติสนใจที่จะร่วมศึกษาและร่วมลงทุนหากโครงการนี้เกิดขึ้นจริงในอนาคต โดยเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมาธิการได้ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทด้านวิศวกรจากประเทศจีน เป็นบริษัทแรกที่นำร่องในการลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อเข้ามาร่วมศึกษาโครงการคลองไทย ก่อนจะลงนามกับอีก สามสิบ บริษัทจากทั่วโลก
คุณผู้ชมคะ ณ วันนี้เนี่ยมีบริษัทต่างชาติรายใหญ่หลายรายเลยนะคะ ที่เขาสนใจอยากจะมาร่วมลงทุนมาศึกษาในโครงการคลองไทยของเรา และมีบริษัทแรกลงนาม เอ็ม โอ ยู เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาคือบริษัทด้านวิศวกรรมรายใหญ่เลยจากจีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเพราะเขาบอกว่าตอนนี้ศึกษาแต่โอกาสข้างหน้าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะร่วมลงทุนกันด้วยค่ะ
คณะกรรมาธิการ
การทำงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการขุดคลองไทยและการพัฒนาพื้นที่
แล้วก็เป็นคณะกรรมการกลั่นกรองการทำเอ็ม โอ ยูเป็น รองประธาน
ระเบียงเขตเศรษฐกิจภาคใต้ของสภาผู้แทนราษฎร
สมาคมคลองไทยครับ สงขลา
ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามมติเมื่อวันที่
สงขลาไม่ได้มานะครับ
สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้การทำงานได้ก้าวหน้ามาตลอด สิบเอ็ด เดือนเต็ม โดยล่าสุดมีบริษัทต่างชาติสนใจที่จะร่วมศึกษาและร่วมลงทุนหากโครงการนี้เกิดขึ้นจริงในอนาคต โดยเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะกรรมาธิการได้ร่วมลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทด้านวิศวกรจากประเทศจีน Grand Dragon International Holding Company เป็นบริษัทแรกที่นำร่องในการลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อเข้ามาร่วมศึกษาโครงการคลองไทย ก่อนจะลงนามกับอีก สามสิบ บริษัทจากทั่วโลก
สิ่งสำคัญก็คือมันเป็นนิมิตหมายดี เป็นก้าวแรกของการที่จะเริ่มต้นไปสู่การขุดคลองไทยและการทำระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ ในครั้งต่อไปเนี่ยจะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เนี่ย ที่เมืองทองธานีเมื่อเราจัดงานก็จะมีบริษัทต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมไม่ต่ำกว่า สามสิบ บริษัท และตั้งใจว่าจะมีการเชิญ พวก ทูตต่างๆต่างประเทศนะครับ แล้วก็นักข่าวทั้งในประเทศและต่างประเทศ นี่มันคืออนาคตของประเทศ และอนาคตของทุกครอบครัวนะ ทุกคนได้ประโยชน์หมด ไม่มีคนไทยแม้แต่คนเดียวที่จะได้รับการยกเว้นว่าไม่ได้ประโยชน์นะ ในโลกมนุษย์เราเนี่ยมันก็มีคลองอยู่ที่ขุดได้ในโลกมนุษย์นี้นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศเนี่ยก็มีแค่เจ็ดคลองเท่านั้น แต่คลองไทยนะครับ เป็นคลองที่ ใหญ่ที่สุดในโลก กว้างที่สุดในโลก และเป็นคลองที่ดีที่สุดในโลก สามารถที่รองรับเรือทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะในวันนี้หรือเรือที่มีในอนาคตเนี่ยกินน้ำลึกแค่ไหน ก็มาผ่านที่คลองไทยได้หมด
บริษัท Grand Dragon International Holding Company จดทะเบียนในฮ่องกง แต่มีบริษัทแม่ขนาดใหญ่อยู่ที่ประเทศจีน เป็นกลุ่มบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญด้านการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ในจีน มีพนักงานในเครือมากกว่า หนึ่งหมื่น คน มีสถาบันวิจัยด้านวิศวกรรมเป็นของตนเอง และมีผู้ชำนาญการพิเศษมากกว่า หนึ่งพัน คน ผลงานที่เคยทำเช่นโครงการทางด่วนระดับชาติ โครงการสนามบินทั่วจีน และโครงการก่อสร้างและพัฒนาท่าเรือ
泰国运河特委会和龙浩集团合作备忘录的签字仪式。在此要特别感谢特委会对龙浩集团的信任与认可，邀请龙浩集团共同合作，开展对泰国运河项目的研究。
龙浩集团有信心、有能力，也有实力，能够携手特委会做好泰国运河项目的研究。谢谢。
คณะกรรมาธิการที่เห็นชอบและเชื่อใจเชิญชวนบริษัทเข้าร่วมดำเนินการศึกษาโครงการของไทยครั้งนี้ด้วยนะครับ บริษัทเตรียมพร้อมมีความมั่นใจมีความสามารถและศักยภาพที่จะร่วมมือการทำการศึกษาโครงการของไทยให้ได้ผลดีให้ได้ผลดีเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ในการเนี่ยการเตรียมการเนี่ยอาจจะแบบ
ทางด้านพลตรีทรงกลดมีความเห็นว่าโอกาสในการพัฒนาคลองไทยมีอยู่มาก
ชั้นชิดไปนิดนึง แต่ผมก็
โดยเฉพาะในยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำเช่นนี้
ก็จะทำต่อไป
เมกะโปรเจกต์คลองไทยจะยกระดับไทยและอาเซียนได้ และที่สำคัญที่สุดในยุคที่ประชาชนและธุรกิจอยู่ในภาวะลำบาก รัฐบาลควรสร้างรายได้จากการค้าและบริการ ไม่ใช่การเก็บภาษีเพียงอย่างเดียว
สงครามการค้า เศรษฐกิจโลกตกต่ำเนี่ย มันแก้ไม่ได้เพราะว่าเราเราประเทศนี้ยังหวังว่า เงินมาจากภาษีเนี่ย จะสามารถให้ประเทศเจริญต่อไปได้ นะครับไม่มีทางนะ ก็มีทางเดียวต้องหาแหล่งรายได้อื่นที่มาทดแทนรายได้จากภาษี ก็คือคลองไทยอย่างกรณีของช่องแคบมะละกาเนี่ย ที่มันขุดไม่ได้หลายคนก็ตั้งคำถามว่า ทำไมช่องแคบมะละกาเนี่ยมีความลึกแค่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเมตรนะฮะ เราสามารถที่ขุดลงไปได้ไหมขุดไม่ได้เนื่องจากตรงนั้นเป็นหินแข็ง ถ้าขุดแล้วเนี่ยก็จะเกิดปัญหากับประเทศอินโดนีเซีย แต่เรือที่ผ่านสิงคโปร์เนี่ยประมาณปีหนึ่งสองแสนลำเนี่ยนะครับ เมื่อผ่านไม่ได้ก็ต้องไปผ่านที่ช่องแคบ ซุนดาและช่องแคบลอมบอกระยะทางเนี่ย ถ้าไปซุนดาของการเดินเรือก็ประมาณ เจ็ดพัน กิโลแต่ช่องแคบมะละกาเนี่ย จากคลองไทยไปช่องแคบมะละกา หนึ่งพันสองร้อย กิโลแต่ผ่านที่คลองไทยก็ระยะทางแค่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเท่านั้นถ้าสิงคโปร์มีแบบไหนประเทศไทยมีแบบนั้นหรือไม่ดีกว่า เราก็สามารถที่จะรองรับ เรือเนี่ยทำธุรกิจธุรกรรมได้หมดนะครับ
นักลงทุนต่างชาติกำลังจับตาความเคลื่อนไหวโครงการคลองไทยอย่างใกล้ชิด ด้วยเหตุผลสองประการ คือประการแรก มหาอำนาจโลกอย่างจีน สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นและ อี ยู อยากเข้ามาลงทุน เพราะเห็นโอกาสทองของโครงการ กลุ่มนี้อยากให้โครงการเกิดขึ้น ประการที่สอง ประเทศผู้เสียผลประโยชน์ ไม่อยากให้โครงการเกิดขึ้น ทั้งผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง จึงมีแนวทางต่อต้านให้เห็นมาตลอด แต่คณะกรรมาธิการและสมาคมคลองไทยเพื่อการศึกษาและพัฒนาเรื่องนี้ เป็นกลุ่มคนที่มองว่าโครงการคลองไทยควรเกิดขึ้น เพื่อยกระดับความเจริญของชาติ และไทยควรเจรจากับผู้เสียประโยชน์ให้ชัดเจน เปลี่ยนสถานการณ์ให้ทุกกลุ่มเป็นผู้ได้ผลประโยชน์ เพื่อให้โครงการสร้างสรรค์นี้เกิดขึ้นได้จริงเสียที
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะส่วนช่วงหน้ามาดูการนำเทคโนโลยีโดยเฉพาะโดรนมาใช้ในการศึกษาสำรวจพื้นที่ต่างๆบริเวณคลองไทยกันค่ะเพราะว่าแน่นอนมันจะทำให้การสำรวจเนี่ยสามารถที่จะระบุได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นช่วงหน้าเรากลับติดตามกันค่ะ
สภาวิศวกรไทยได้ทำการศึกษาเส้นทางคลองไทยเส้น เก้า เอ ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร โดยปัจจุบันมีการนำเอาเทคโนโลยีโดรนขึ้นบินเพื่อตรวจสอบสภาพภูมิประเทศจริง มีการปรับเส้นทางเล็กน้อย เพื่อเลี่ยงพื้นที่ที่เป็นอุปสรรค ทำให้ได้ระยะทางใหม่ต่ำลงมาทางใต้เล็กน้อย ระยะทางรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะคะเรามาดูการใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะโดรนค่ะคุณผู้ชมในการสำรวจแนวเส้นทางที่จะขุดคลองไทยมันสามารถที่จะสแกนทั้งพื้นผิวแล้วก็บริเวณใต้ดินได้ด้วยนะคะทำให้การสำรวจเนี่ยแม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วจะบอกว่านี่แหละคือวิธีการที่จีนใช้ก่อนจะทำโครงการต่างๆมาดูประโยชน์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันค่ะ
สภาวิศวกรไทยได้ทำการศึกษาเส้นทางคลองไทยเส้น เก้า เอ ระยะทาง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร ผ่าน ห้า จังหวัด ซึ่งเป็นเส้นทางเดิมที่คณะวุฒิสภาสมัยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทำการศึกษาไว้ว่าเหมาะสมที่สุด โดยปัจจุบันมีการนำเอาเทคโนโลยีโดรนขึ้นบินเพื่อตรวจสอบสภาพภูมิประเทศจริง มีการปรับเส้นทางเล็กน้อย เพื่อเลี่ยงพื้นที่ที่เป็นอุปสรรค ทำให้ได้ระยะทางใหม่ต่ำลงมาทางใต้เล็กน้อยระยะทางรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร
เส้นนี้จะเป็นเส้นของ เก้า เอ เดิมของสมาคมคลองไทยเขาทำไว้นะครับ จากนั้นเราก็ไปสำรวจอีกครั้งหนึ่งโดยใช้โดรน เพราะว่าของเขาไม่ได้ใช้โดรนบิน แล้วก็เลย เพื่อหลบปัญหาเรื่องของแนวแนวเขาแนวต่างๆด้วย แล้วก็พื้นที่ที่เป็น ธรรมชาติน้ำตก หรือป่าพรุอะไรพวกนี้ทั้งทุกอย่างชุมชนด้วยนะครับ ก็เส้นนี้จะเป็นเส้นที่ดีที่สุดเลย จากภาพที่ที่โชว์ให้ดูนะครับจะเห็นว่า เป็นแค่พื้นที่เกษตรกรรม
ในการสำรวจในอนาคต โดรนที่ใช้สำรวจจะใช้ระบบ ไลด้า ย่อมาจาก Light Detection and Ranging System ระบบตรวจจับแสงและวัดระยะ โดยการยิงแสงเลเซอร์ไปยังวัตถุ เมื่อแสงกระทบวัตถุจะสะท้อนกลับมายังเซ็นเซอร์ ระบบจะสามารถคำนวณระยะห่างของวัตถุ เป็นระยะทางได้อย่างแม่นยำ สำรวจได้แม้วัตถุที่อยู่ห่างไกล ซึ่งเมื่อลองสังเกตดูจะพบได้ว่าการทำงานของไลด้ามีรูปแบบเดียวกับโซนาร์และเรดาร์เพียงแต่เทคโนโลยีทั้งสองนี้ใช้คลื่นเสียงและคลื่นวิทยุมาแทนที่แสงเลเซอร์เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งาน ปัจจุบันนำมาใช้ในการสำรวจก่อนการออกแบบโครงการต่างๆและจีนเป็นชาติที่ใช้เทคโนโลยีนี้มากที่สุดในการสำรวจพื้นที่ห่างไกลภูมิประเทศที่มีความยากลำบากในการใช้คนขึ้นสำรวจแต่โดรนทำได้แม่นยำกว่าก่อนทำการออกแบบโครงการขนาดใหญ่ทั่วประเทศ
ขอยกตัวอย่างที่จีนแล้วกันเพราะว่าเห็นได้ชัด เพราะว่า ตอนนี้เราจะเห็นว่าจีนเนี่ยพัฒนาเรื่อง Facility พื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะถนน ทางด่วนรถไฟความเร็วสูง เจาะถ้ำเจาะเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาไปได้เร็วมาก เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากว่างานสำรวจหรือ survey เนี่ยเขาทำได้เร็ว นะครับงานสำรวจผล survey เนี่ยทำเร็วปุ๊บงานออกแบบก็เร็วตาม งานก่อสร้างก็เริ่มได้เร็วขึ้นนะครับเพราะนั้นทุกอย่างมันก็เลยทำให้เรียกว่าพลิกเลยนะครับพลิกจากที่ต้องใช้เวลา สาม ปี ห้า ปีเนี่ยกลายเป็นปีเดียวเสร็จ เหมือนที่หลายๆคนบอกว่าพอไปจีนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนเนรมิตขึ้นมาเลยนะครับถนนหนทางต่างๆนานา เช่นกันครับ เพราะเขาใช้โดรนหรือ ยู เอ วี เข้ามาส่วนประกอบในการทำครับผม
คณะวิศวกรไทยมีความหวังว่าเทคโนโลยีและความรู้ความสามารถที่ทีมไทยมีจะช่วยคณะทำงานศึกษาโครงการนี้ได้หากรัฐบาลอนุมัติให้เกิดขึ้นในอนาคตอย่างน้อยที่สุดสามารถกำหนดเส้นทางของคลองได้อย่างแม่นยำเที่ยงตรง และไม่กระทบกับพื้นที่หวงห้ามเช่นแหล่งโบราณสถานโครงการพระราชดำริและแหล่งทรัพยากรธรรมชาติเป็นต้น
นี่คือประโยชน์ของเทคโนโลยีโดรนนะคะที่เราเห็นเอาไปใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรมจริงๆค่ะถ้าเกิดว่าการสำรวจมีความแม่นยำเรื่องของการออกแบบโครงการต่างๆก็จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะและคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารรอบรั้วอาเซียนกับอาเซียน สี่จุดศูนย์ ได้ใหม่ทุกวันจันทร์บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงแบบนี้วันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ